สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในสดุดีบทที่119ข้อ153ถึง160นะครับผมให้หัวข้อวันนี้ว่าขอทรงรักษาชีวิตตามพระวจนะตามตัวอักษรของชาวยิวนะครับก็คือตัวที่20เราจะมาดูด้วยกันในตอนนี้พระคัมภีร์ได้บันทึกบอกว่าขอทรงทอดพระเนตรความทุกข์ยากของข้าพระองค์ขอทรงช่วยกู้ข้าพระองค์เพราะข้าพระองค์ไม่ได้ลืมธรรมบัญญัติของพระองค์ขอทรงสู้คดีเพื่อข้าพระองค์และขอทรงไถ่ข้าพระองค์ขอทรงรักษาชีวิตของข้าพระองค์ไว้ตามพระสัญญาของพระองค์ความรอดนั้นอยู่ห่างจากคนอธรรมเพราะเขาไม่แสวงหากฎเกณฑ์ของพระองค์ข้าแต่พระยาเวห์พระกรุณาของพระองค์มากมายนักขอทรงรักษาชีวิตของข้าพระองค์ตามกฎหมายของพระองค์ผู้ข่มเหงและคู่อริของข้าพระองค์มีมากมายแต่ข้าพระองค์ไม่หันเหไปจากพระโอวาทของพระองค์ข้าพระองค์มองดูคนทรยศด้วยความชิงชังเพราะเขาไม่ปฏิบัติตามพระดำรัสของพระองค์ขอทรงพิเคราะห์ว่าข้าพระองค์รักข้อบังคับของพระองค์มากเพียงไรข้าแต่พระยาเวห์ขอทรงรักษาชีวิตของข้าพระองค์ไว้ตามความรักมั่นคงของพระองค์สาระสำคัญแห่งพระวจนะของพระองค์คือความจริงและกฎหมายอันชอบธรรมของพระองค์ทุกข้อดำรงอยู่เป็นนิจพระคัมภีร์ตรงนี้จะสังเกตมีคำว่าขอทรงรักษาชีวิตของข้าพระองค์3ครั้งด้วยกัน154 156 159คำว่าขอทรงรักษาชีวิตตามพระวจนะหมายความว่าอันที่1ครับเขามั่นใจว่าพระเจ้าทรงรักษาชีวิตของเขาหากเขาดำเนินชีวิตตามพระสัญญาของพระเจ้าจุดนี้เราต้องเข้าใจนะครับพระเจ้าไม่ได้เข้าข้างเราถ้าชีวิตของเราไม่ทำตามคำของพระองค์เราจะต้องเข้าใจนะว่าพระเจ้าเป็นพระยุติธรรมดังนั้นเองเนี่ยนะครับในข้อที่154บอกว่าพระองค์ทรงสู้คดีเขามั่นใจว่าเขาเองกระทำสิ่งถูกต้องและพระองค์จะเป็นพยานฝ่ายเขาและจะสู้คดีแทนเขาเมื่อพระองค์ทรงพิพากษาพระองค์จะพิพากษาอย่างถูกต้องเพราะเขาดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องคงจำได้ตอนที่โมเสสนะครับอยู่ที่เลฟีดีมในอพยพบทที่17อิสราเอลมาต่อว่าโมเสสมากมายอยากจะเอาหินขว้างโมเสสเพราะว่าไม่มีน้ำดื่มเวลานั้นนะครับโมเสสรู้ว่าพระเจ้าจะอยู่ฝ่ายเขาและพระเจ้าก็ปกป้องโมเสสจริงๆนะครับในข้อ156บอกว่าข้าแต่พระยาเวห์พระกรุณาของพระองค์มากมายนะขอรักษาชีวิตตามกฎหมายของพระองค์เขาหมายความว่าทำตามกฎหมายของพระเจ้าพระเจ้าจะรักษาเขาไว้เช่นเดียวกับ160เหมือนกันครับก็ได้บอกว่าสาระสำคัญแห่งพระวจนะของพระองค์คือกฎหมายอันชอบธรรมรวมแล้วทั้งหมดเนี่ยนะครับ154 156 160เนี่ยนะครับกำลังบอกว่าหากใดก็ตามที่เราดำเนินชีวิตตามพระสัญญาของพระเจ้าเราจะเห็นการปกป้องของพระเจ้าเสมอจุดนี้คือจุดย้ำมากนะครับเพราะหลายครั้งทีเดียวที่เราบอกว่าเราเชื่อพระเจ้าทำไมพระเจ้าไม่ปกป้องเรา ไม่ใช่ครับพระเจ้าปกป้องเสมอหากเราดำเนินชีวิตตามคำของพระเจ้าเพราะไม่เช่นนั้นเราจะเอาตัวเองเป็นหลักแล้วก็เอาพระเจ้ามาแค่สนับสนุนเรานะครับอันที่2ครับเขามั่นใจว่าที่ผ่านมาชีวิตของตนเองดำเนินตามพระสัญญาของพระเจ้าจุดนี้ทำให้เราเข้าใจว่าในข้อ153ผู้เขียนมั่นใจว่าตัวเองไม่ได้ลืมธรรมบัญญัติของพระเจ้าเขามองย้อนกลับไปเขามั่นใจพระเจ้าตอบเขาเพราะอะไรครับเขาดำเนินชีวิตตามพระสัญญาของพระเจ้า 159 เขาบอกกับพระเจ้าบอกว่าขอพิเคราะห์ว่าข้าพระองค์รักข้อบังคับของพระองค์เพียงไรเขามั่นใจว่าสิ่งที่เขากำลังทำอยู่นั้นถูกต้องต่อพระเจ้าและเขายังกล้าทูลต่อพระเจ้าว่าขอพิเคราะห์ว่าข้าพระองค์รักพระองค์แค่ไหนเรากล้าพูดอย่างนี้หรือเปล่าครับไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ157 158ครับบอกว่าเขายืนยันว่าแม้จะมีคู่อริคนทรยศคอยข่มเหงเขาไม่มีวันที่เขาจะลืมพระวจนะของพระเจ้าเพราะอะไรครับเพราะมันเป็นจริงเสมอกับตัวของเขาดังนั้นเองเวลานี้ไม่ว่าความทุกข์ใดเกิดขึ้นขอให้เรามั่นใจว่าพระเจ้าทรงรักษาชีวิตของเราหากเราดำเนินชีวิตตามพระสัญญาของพระองค์และขอให้เรามองย้อนกลับไปและสรรเสริญพระเจ้าเพราะเหตุความจริงของพระเจ้าที่เกิดขึ้นชีวิตของเราอธิษฐานด้วยกันครับข้าแต่พระเจ้าขอทรงรักษาชีวิตของข้าพระองค์ตามพระวจนะของพระองค์ข้าพระองค์หลายมั่นใจว่าพระองค์ทรงปกป้องดูแลข้าพระองค์หลายเมื่อข้าพระองค์หลายดำเนินชีวิตตามพระสัญญาของพระเจ้าโอ้พระองค์เจ้าข้าตลอดเวลาที่ผ่านมาขอให้ข้าพระองค์หลายมีความมั่นใจในพระสัญญาของพระเจ้ามั่นใจในพระสัญญาของพระองค์มากขึ้นทุกวันทุกวันมองย้อนกลับไปเห็นพระพรมากมายที่เกิดขึ้นตามพระสัญญาของพระเจ้าข้าแต่พระเจ้าเพื่อให้ข้าพระองค์หลายได้เชื่อและไว้วางใจกระทำตามอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนใจพรครับ